หยุดยาวแบบนี้ไปเที่ยวไหนก็ใจเย็นๆ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ส่วนใครถ้าเกิดว่ายังไม่มี plan ไปสาดน้ำสงกรานต์ที่ไหนแล้วก็ พระนางเบอร์หนึ่งหนุ่มณเดชน์กับสาวยายาเขาชวนกันไปสาดน้ำทะเลคลายร้อนกันค่ะ
แค่เห็นหน้าหวานๆของนางเอกยาย่าและรอยยิ้มมหาเสน่ห์ของพระเอกณเดชน์แล้วช่วยลดอุณหภูมิร้อนของโลกใบนี้ไปได้เยอะเลยจริงไหมคะ เมื่อกองละครเกมร้ายเกมรักเขาก็เร่งทำงานกันไม่ได้หยุดณเดชน์ยาย่าถือโอกาสรดน้ำดำหัวพี่แอลผู้กำกับเนื่องในวันมหาสงกรานต์ด้วย แต่ทั้งคู่จะได้สาดสงกรานต์น้ำทะเลกันก็ต้องหลังจากเสร็จฉากบนเกาะนี้ยาย่าถูกสึนามิซัดต้องใช้ชีวิตติดเกาะในสภาพเด็กหญิงอายุแค่ 8 ขวบ เกิดปวดชิงช่องขึ้นมากระทันหันออนให้พระเอกพาไปหาที่ปลดทุกข์ทั้งคู่เล่นกันได้น่ารักน่าหยิกและเข้าขากันมากๆ ออกจอเบื้องหน้าเมื่อไหร่ได้ตกหลุมรักหนุ่มชาวเกาะกับสาวความจำเสื่อมคนนี้แน่นอนค่ะ
แต่ช่วงนี้เป็นห่วงนางฟ้ามากเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนต้นเรื่องแล้วซึ่งเขาเป็นเหมือนกับเขาเพิ่งมาเจอสถานที่ใหม่แล้วก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับ
ความจำเสื่อมด้วย
อะไรเงี้ย ก็อากาศดีนะ
ใช่ค่ะลมแรง
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์นี้นะครับก็ขออวยพรนะครับให้กับ แฟนๆช่อง3ทุกๆคนนะครับที่อยู่ทางบ้านมีแต่เงินทองไหลมาเทมานะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ตั้งแต่วันนี้ตลอดไปครับผม